ผมจะแอบจ่าย 2,499 Robux เพื่อแอบไปเป็น frontman GM ควบคุมเกม เนี่ย แล้วทุกคนดู frontman เราสามารถเลือกฝั่งได้ว่าจะเป็นฝั่งผู้เล่นหรือว่าฝั่งการ์ด pink ถ้าเราเป็นฝั่งผู้เล่นเนี่ย เราจะต้องรักษาตัวตนของคุณเป็นความลับควบคุมผลลัพธ์ของเกม โคตรน่าเล่นทุกคน มันจะเหมือนกับหมายเลข 001 ที่เป็น GM และปลอมไปเป็นผู้เล่นในเกมโคตรโคตรน่าตื่นเต้นผมเลยไม่รอช้าที่จะซื้อ ถึงเวลาออกไปหาเราเหยื่อที่หิวเงินทุกคน
เฮิบเฮิบ เฮิบเฮิบเฮิบ เฮิบเฮิบเฮิบ
เราจะดับฝันมันด้วยการเป็น frontman วันนี้ไม่มีอะไรมากเว้ย
เฮิบเฮิบเฮิ บ
Squid Game ภาคล่าสุดเข้ามาเลย
เยโด
เย้โดนี่เพิ่งดูจบมาเลยหรือเปล่าเนี่ย
เข้ามาแล้วกูจะบอกทุกอย่าง
เย้อินจัดอินจัดอารมณ์ค้างอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สำหรับผู้เล่นในห้องนี้ทั้งหมดนะครับ 1ศพเท่ากับ
ว่าไงครับ
1,000 บาท
จีหนึ่งศพรอบ 1,000
ถ้าพวกมึงสามารถ
ครบละพันน่ะ
กี่หมื่นวะเนี่ยไอ้เหี้ย 4-5 หมื่นอะกูว่า
มีชีวิตรอดได้ตายไปกี่ศพเอาไปศพละพันและหารกัน
หารสามเหรอ
เฮ้ย
หารสี่ดิกูด้วย
อ๋อไม่ได้ได้แค่คนเดียวเหรอ
โอ้โห
ไม่หารแต่ถ้ามึงอยากได้คนเดียวเจอามึงก็รู้มือว่ามึงต้องทำอะไร
สี่
มึงก็แค่ต้องจัด
โอ้ย
โอ้
การ
พี่
ยเหี้ยดิ
ตัวหารทิ้ง
ผมทำพี่ไม่ลงล็อก
<laughs> กูจะรอดูนะ
โอ้แล้วช่วงนี้กูได้เงินบ่อยด้วยไง
แต่หงิดมองพวกเราเป็นหมาแข่งอะ
อุ้ย
ฝั่งผู้เล่น
จ้
มาเว้ย
ฝั่งการพิง
า
player มาแล้วมาแข่ง
ผู้เล่น
นี่ไง
เป็นไงวะทุก
นี่
ซีเล็ก
คนตื่นเต้นไหม
ไงเฮียพี่เพชร
โปร
ได้เป็น
ดูดิเงิน
เพลเยอร์
frontman
ไหลเข้ามาพี่เพชรดู
ระบบน่าสนใจจัด
นับหัวเลยนับ
อุ้ยเงินเนี่ยไอ้จ้างแบงค์พันทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้เงินไหลเข้ามาแล้วเงินไหลเข้ามาแล้วทีละพันสองพันแล้วทีละพันสองพัน
เอ
เอ้า
ไอ้พวกเนี้ยนะรวมกันน่าจะ1 โลอ่ะพวกเนี้ยแบงค์พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ย
้ย นี่อะไรอ่ะ
ชิผมอยู่ในห้องนี้เลย
รวมกันอ่ะ 1 โล
เฮ้ยมันมีการ์ดด้วย
ผมอยู่ในห้องนี้เลย
พอดี
มันมีการ์ดด้วยพี่มัน
เออหนึ่งโล
ใช่ผมอยู่ในห้องนี้
มีการ์ด
เว้ย
ไอ้คนตื่นเต้นไอ้ขณะที่ทุกคน
แปลงมาเป็นเงินสด
เนี่ย
ยืน
ได้พวก
ร้านบัตเตอร์
อยู่หน้าการพีผมอยู่ในเอาไอ้โปแตกไปนะกู
เฮ้ยมีการเบเกอร์ด้วยอุ้ยดัน
อุ้ยด่านอะไรอ่ะ
red light green light
อ๋อมันอยู่หน้าแล้วด่างกันโอเคเนี้ยก่อน
red light green light
อุ้ย
เฮ้ยตักจีตักจีตักจี
เฮ้ยตักจี
นี่อุ้ยโดดเชือกนี่อุ้ยโดด
อุ้ยมีกระโดดเชือกด้วยพี่มีโดดเชือกด้วยมีโดดเชือกด้วย
อุ้ยอะไรอ่ะ
มิงเกิลมิงเกิล โอ้โห Squid Game มันเกิ
เกมทำดี
ลมิงเกิ
มีกระดิ่ง
จัดไอ้
ล
กระดิ่ง
โดดกระจก
เราเป็น spy ทุกคน
โอ้ยเกม
เมื่อ
การโดด
พี่
กี้มีด่า
เชือกเป็นด่าน
เพชรพี่เพชร
โดดเชือก
ใหม่ปะ
พี่เพชร
ด้วยนี่เหมือนในภาค3เลย
ใช่ใช่
พี่เพชร
และโอกาสที่กูชนะเยอะสุดมึงดูความแข็งแรง
ยิ้มเลยใช่
โอ้ยเหี้ยมึงดูไก่หงิด
ของร่างกายกู
โอ้ยทำไมก็หยิบวิ่งไวจังวะไอ้
วิ่งดิ
มันก็เหมือนในชีวิตจริงอะน้อง
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเข้าไปเร็วจังอะ
โอ้ยเหี้ย วิ่งไวเหมือนบัวอยู่
ที่พี่มีสมรรถภาพทาง
เหี้ยแม่งโคตร
เลยอ่ะ
ร่างกายโคตรตึง
ไวเลย
โอ้ยเติมก็บอกมา
แอบเติมชัวร์แอบเติมชัวร์
เฮ้ย ALU หยุด มาเร็ว
เย
เดิ้มเหรอ
เอากูไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โคจีเนียเซบูดา
ซีซีเดบ้า อุ้ย
นี่
นี่เฮ้ยกายหงิดเร็วจังวะใช่กายหงิดโคตรเร็วเลย
อุ้ยอย่า
อย่านิ่งไว้
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ย นี่
ชี้มันหันเร็ว
เฮ้ยทำไมไวจังวะ
ไอ้เชี่ยอยู่ดีมันหยุดเองอยู่ดีมันหยุดเอง
มากพี่เพชร
โคตรไวอ่ะ
อุ้ยอุ้ยตายเต็มเลยไอ้อยู่ดีมันหยุดเองเมื่อกี้
กูมาดิกูมาดิกูมาดิมาดิมาดิ
ไอ้แจ๋วซิ่งจัด
ไม่ไหวกับกูไงเนี่ย
เมื่อกี้แม่งหยุดโคตรไวอ่ะ
ที่เมื่อกี้มันพี่เพชรเมื่อกี้แม่งหยุดเร็ว
ใช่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 
มัน
เหี้ย
เร็วจัด
บั๊กเหรอ
ใช่
แม่ง
ตกใจเลย
เหี้ยแม่งไอ้อุ้ยชี้พี่เพชรกูเกือบตาย
เฮ้ย เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
เรียบร้อย
กูเกือบตาย
เหี้ย
เรียบร้อยไอ้กระจกตายไอ้กระจกตายไอ้ตัวดูกระจกตายไอ้ตัวดูกระจก
ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห
ไอ้กระจกเข้านะจะตายมันด
ตายตายโง่ไอ้โง่ตาย
ตายเลยกระจีกตาย
กระจกตายอุ้ยไอหมาป่าก็ตาย
เว้ยโง่ตายเว้ยโง่ตายฮะ
ตายเต็มเลยตายเต็มเลย
เรา
ฉลองหน่อยฉลอง
แบบ1,000
จะไปไหนหนึ่งพันเว้ย
เยี่ยห่อศพไอ้กระจกโดนห่อศพแล้วถ้ากระจกตายแบบนี้
1,000
มันเข้าทาง
เหี้ยโคตร
1,000
พวกเรานะเว้ยเพราะว่าด่านกระจกอ่ะจะตายกันเยอะไม่มีคนดูกระจกแล้ว
ค่า
เรื่องของมึง
เขายังบอกเลยว่าตัวส่องกระจกไปแล้ว
ดีเลย
แล้วถ้าดีที่สุดคือพวกมึงตายหมดเลยกูจะได้ไม่ต้องจ่ายตังค์
ไม่ต้องใช้ดวงไว้เพราะกูมีฝีมืออ่ะ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าเราต้องสามัคคีกันนะเว้ยเพราะกูอยากแจกเงินจริงๆว่ะ
สามัคคีนี่ไง นี่ไงสามัคคีกันไหมอ่ะ
ผมสามัคคีกันอยู่แล้วครับ
เนี่ยสามัคคีบลาดูดิเนี่ยสามัคคีไหม
เออ
เป็นการกดดีเป็นการกด
เออ
ดิงอะดาดิงก็เดโอ้ดิงเด
เราได้ไปด่านต่อไปแล้วศพละพันนะ
เหลือกี่คน
สองเก็บ
ตายไปพวกเราอุ้ย 17
17 ศพ
โอ้พี่กาย
คน
โอ
17,000 17,000
้
17,000
ที่ 17,000
17,000
จ้าเราหยุดแค่นี้กันไหมเราหยุดกันแค่นี้ไหมกู
ไอ้แจ๊บไอ้
เอ็กไอ้
โลภ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่อะไรพี่ไม่เข้าอะไรมานี่มานี่มานี่
อะไร
ทุกครั้งที่มึงโลภมึงเคยได้ไหมมึงไม่เคยได้เลย
นี่ไง ไม่รู้ผมจดนะ พี่
เลย
มึงได้ดูในภาค 3ไหมสุดท้าย
พูดมาได้ยังไง 3,000กับ 50,000 พี่พูดมาได้ยังไงอ่ะ
โลภมากแม่งจะเอาอีกแล้วก็ตายโอ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ปิดไฟปิดไฟ
โอ้ยเชี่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 ย
อะไรอ่ะ
ไอ้เนี่ย
อะไรอ่ะ
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ไอ้เนี่ย
อุ้ยอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตัวกระจกตายแล้วโอเค
มาดิมันเอาไอ้พวกที่แอบขโมยพี่เอาไอ้พวกที่แอบขโมยเอาไอ้พวกที่แอบขโมยมาดิมาดิโดนทำโดนทำโดนกูโดน
เฮ้ยมันมี
ทำเหรอ
อะไรอ่ะไอ้มีปืนได้ไงอ่ะกัดทิ้ง
ไหนดิ ต่อย ต่อยต่อยต่อย
เฮ้ยแจ๊บแจ๊บขึ้นมาขึ้นมาเฉยเฉย
เอ้ย
มันขึ้นได้อีก
ใครขึ้นมาโดนกูหมดอ่ะมาดิใครขึ้นมาโดนกูหมดอ่ะมาดิ
เอ้ยเอ้ยมันมีห้องน้ำมันมีห้องน้ำพวกมึงกูโดนลุมในห้องน้ำช่วยกูหน่อย
มาดิมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้โดนเหรอ
เฮ้ยไปช่วยไปช่วยไปช่วยไอ้ผม
บอลโดนลุมในห้องน้ำ
เอา
กูซัดอยู่กูซัดนี่อยู่
มาผมมา มาดิมาดิ
เนี่ย
กูล่า
ทำลายบล็อก
มาดิ
กูล่า
กูเหรอ
มาดิ
กูล่ากูล่า
ทำลายบล็อกกูเหรอ
ไอ้นี่หนีไอ้นี่หนียังหมา
เฮ้ยไอ้นี่ 222ไอ้นี่ไอ้มินิบอส222อีกคน
มาดิ
ใช่เหรอเอาดิ
ท้องอ่ะคนท้องเนี่ย
ท้องเหรอ
สองท้องลุงคนท้อง
222 ไอ้ 222 มีเหรอ
คนท้อง
ลุงคนท้อง
มีเหรอ
ลูกคนท้อง
กระทืบ กระทืบเลยคนท้องกระทืบเลยกระทืบเลย
ลูกคนท้อง
เจอาไม่ได้
กระทืบเป็นตัวนี้แหละกระทืบเนี่ย
<laughs> โอเคโอเครอดกันหมดนะรอดกันหมดนะโอเคสวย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 ต่อไปกันต่อไปกัน
กระทืบ
เดี๋ยวลูกแม่งกลายเป็นผู้เล่นเดี๋ยวลูกแม่งกลายเป็นผู้เล่นไม่ได้ไม่ได้
ต่อ โอเค ไม่มีใครตายนะไม่มีใครตายนะ
เฮ้ย
มันตายไม่ได้มันตายแต่มันเอาเด็กมาเป็นผู้เล่นนะมันตาย
เห็นลูกแกพูดเล่น
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่กายพี่กาย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อาวุธ
ไม่อะไรอ่ะ
ไอ้เหมือนในหนังเลยเฮ้ยเก็บปืนไงวะ
ปืนอะไรอ่ะมีปืนเต็มเลยอ่ะ
อ๋อยี่กบฏเหรอก่อกบฏพี่กายมันก่อกบฏ
ไอ้แล้วกูจะโดนยิงไหมเนี่ยกูเป็น front man
เฮีย
นี่
กูจะโดนยิง
โคตรเท่เลยสัส
ไอ้กายถือปืนไอ้กายถือปืน
เอ้ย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  เราไปล่า front man เราไปล่า front man front man
เอาดิฟอนต์แมนอยู่ไหนวะ
ใช่เหรอ
กระทืบ front man ตรงไปข้างหน้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้ฟอนแมน
มันบอกให้โจมตีห้องของ
ฟอนต์แมนอยู่ไหน
front man พวกเรา
ไอ้ฟอนต์แมนอยู่ไหน
รวมเป็นหนึ่งกระทืบ front man
ไอ้ฉากที่ไม่มีวันได้เห็นในหนังกำลังจะเห็นครับฉากที่กูกระทืบฟอนแมนจมตีนไหน
กูต้องยิงผู้เล่นหรือกูต้องยิงใครวะทุกคน
ใครฆ่าฟอนแมนขอเพิ่ม
เออ
ตั้งเข้าอ่ะ
อยู่ไหน
ตั้งเข้าอ่ะฟอนแมนหรือเปล่า
ใครยิงฟอนแมนขอเพิ่มมือได้
ต้องยิงกาดพิงเหรอ
กังงีดกังงีดจะขอกระเป๋า
ไหม
กูรู้เดียวโรนัลโดมาแล้วตามกูหน่อยสอนกูหน่อยสอนกูหน่อยกูรู้เดียวโรนัลโดมา
กระสุนได้ไหมอ่ะจะกลัวกังงีด
อย่าอย่าอย่า
แล้วกูตามล่า front man ให้ไอ้กาดพิง
พี่เพชรมานี่พี่เพชรมานี่พี่
กระเป๋ากระสุนได้ไหม
กูเจอกาดพิง
เพชรมานี่พี่เพชรมานี่
อยู่ไหน
กูยิงกาดพิง
เอาเลยเอาเลย
อยู่ไหนอยู่
กาดพิงหล่น
เอาเลยเอาเลย
ไหน
กาดพิงหล่นกาดพิงหล่น
พี่เอาเลยเอาเลย
อยู่ไหน
กูเจอกาดพิง
เอาเลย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 ผมเลยพี่
เฮ้ยกังงีดช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ลุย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 
กาดพิงตายกาดพิงตาย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยผมตามอยู่
กูเจอกาดพิงกูแคมป์กูแคมป์เบอร์กูยิงไม่
เยี่ย
เอาเลยผมตามอยู่ผมตามอยู่
รู้ตัว
ไหนก็ยิงมาดิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
กูยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงอยู่
เอาเลยเอาเลยพี่
นี่ก็ยิงก็ยิงระวังก็ยิงระวัง
เอาเลยเอาเลยผมตามอยู่ผมตามอยู่เอาเลยเอาเลยเอาเลยผมตามผมตามสุดผมตามสุดไปเลยไป
โดนโดนโดน ล่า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 กัดพิงล่ากัดพิง กัดพิงตายกัดพิงตาย
นี่ไง
เลยไปเลย
ตามหา front man เจอ front man ยังเจอ
ตายตาย
front man ยังพวกมึงเจอ front man
ผมซ้อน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 
ฟอนแมน
ยัง
ผมซ้อน
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เจอยังเจอยัง
ซ้อนผมซ้อน
นี่ไง
หาห้องดิหาห้องดิหาห้องดิกูยิงกัด
ซ้อนอยู่ผมซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
ไปหาห้อง
พิงให้หาห้องดิ
ไปหานี่ไงเจอห้องแล้วเจอห้องแล้วเจอห้องแล้วเจอ
ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
อยู่ไหนห้องอยู่ไหน
ห้องแล้ว
มันเกิดรัวๆเลยตายตาย
แจ๊บห้องอยู่ไหนแจ๊บแจ๊บแจ๊บพาพวกกูไปห้องหน่อยแจ๊บแจ๊บจงก้อนจงก้อน
นี่ไงพิการพิการมาดิพิการเหรอ
พาพวกกูไปห้องหน่อย
ห้องอยู่ข้างหลังข้างหลัง
พิการเหรอ อีกคนนึงพี่กายอีกคนนึง
ตรงไหนตรงไหนแจ๊บ
ห้องอยู่นี่ห้องอยู่นี่ห้องอยู่นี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 ่
นำหน่อยแจ๊บนำหน่อยนำหน่อยนำหน่อย
โอ้ยเจอห้อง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 
กูออกห้องนี้เหรอไหน front man เอาไม่เห็นมีเลย
พิการพิการฟอนแ
ในฟอนแมนอะ
โคตรตื่นเต้นทุกคนเดี๋ยวผมจะโยนเกมสักด่านหนึ่งท้ายๆ
มันหนีไปแล้วเพราะ
โอ้ยเฮียมีการ
ผมจะโยนแล้วมาฆ่ามัน
มาอยู่นี่
เฮ้ย
คนมา
กูว่าด่านนี้
พี่เขาฟอนแมนเหรอ
ตายเยอะป่ะวะกูว่าควรหยุดนะเว้ยจริงๆอย่าโลภเลยมึงดูใน Squid Game ภาคสุดท้ายดิ
เอ้ยพี่กายผมไม่ได้เข้าห้องพี่กายผมไม่ได้เข้าห้องพี่กายผมไม่ได้เข้าห้องทำไงอะ
อย่าตายเว้ยเฮียตัดตัวหาร
เอ้าเรียบร้อยตัวหารหายไปอีกหนึ่ง
เฮ้ย
สองผู้เล่น
สองผู้เล่น
สองคน
เรียบร้อยศพ JR กลายเป็นเงิน
โอ้โห
2,000 บาทให้พวกกู
เดี๋ยวไม่ผมแค่ไม่ได้เข้าห้องเองกูตายเลยเหรอ กูลงไปเอากระสุนกูเอ้ยผมไม่ตายพี่กายผมไม่ตายพี่กายผม
อ๋อโอเคหยุดไหมหยุดไหมหยุดไหม
หยุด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 
ไม่ตาย โอ้ยพูดไปได้ยังไงวะ
ขออีกเกมเดียวขออีกเกมเดียว
ไปผมใช่ไหมใช่
พอแล้วโอ้
อ่ะไม่ได้แจกจะดี
ไหมใช่ไหม
เนี่ย
ที่สุด
ขออีกเกมเดียว
พี่เห็นชีวิตไอ้พวกนี้ไหมอีก20,000ของกู
ไอ้พวกวงกลมพวกมึงโลภอ่ะ
เชียดูพวกโลภ 19,000แล้วนะไม่หยุดวะ
เยะ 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 ไปแล้วหยุดเหรอหยุดเหรอกูไปเลยกูนำ
ไม่หยุดขออีกเกมเดียวขออีกเกมเดียวแจ๊บขออีกเกมเดียว
กูดูเดี๋ยวโรนัลโด
เลยอินเจบอยแต่
โอ
เกมเดี้ยว
นอนอินเจ
ต่อไปด่าน
เท่านั้น
บอยแต่นอน
อะไรอ่ะ อุ้ย
ไม่มากกว่านี้ไม่น้อยกว่านี้แจ๊บเกม
เกมเดียวนะ
เอ้ยด่านทีมเวิร์กด่านทีมเวิร์กอันนี้เป็นด่าน
เดียว
พี่ให้
ในภาค2 รวมกลุ่มรวมกลุ่มรวมกันเราอยู่เรามานี่มานี่มาตรงกูดิมาตรงกูดิ5
รวมทีมกันไหมไกงี้
คนอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่ใครอะชาบะหน้ามันโง่จังวะ
ใครอ่ะ
0 3
ไอ้
พี่หน้ามันโง่
4
มันมึงว่ามันจะพาเราตายปะวะ
มากเลยพี่
ไอ้งิดบอกมันดิว่าถ้ามึงยอมทิ้งอีแก่กูจะให้ร่วมทีมด้วย
<laughs> โคตรเดียวไอ้แจ๊บเข้าเส้นจัด
เฮ้ยเจ๊จะขอโยนลูกคางจะขอโยนลูกคาง
อ่ะได้กูปา
ในคลิป
เฮ้ยผมเล่นเกมที่
ให้มันได้ตักจี
เป็ดอ่ะ
5ผมเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาตักจี
เฮ้ย
เอาซ้าย
ดีๆนะ
ซ้ายขวาซ้าย
นี่ไง
ตักจีน่าจะ
ขวา
หนึ่งสอง
ง่าย
ขวา
สองหนึ่งสอง
ไอ้เนี่ยเหมือนคลิปพี่เป็ดเลยเหมือนคลิปพี่เป็ดเลย
ดีๆนะเว้ย ดีๆนะเว้ยไอชาบัส
ตอนนี้บอลแม่มาป่วน
ไอ้งิด
เอ้
ผ่านนะวะ
เออ
ยสวยเก่งมากเก่งมากชาบัส
โอเคโอเค ต่อไปกูปาของมาปาของมา
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
กูแม่น
ปลา
สอง
ไม่ต้องห่วงกูนักบาส
ให้โดนหิน
NBA ใช่หรอมันบังกูดิ
ได้สิ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาการ
อุ้ย
โอ้ย
หยิบไม่มี
มันบัง
โอ้ยทำไมเดิน
ปัญหา
กู
ไป
ไม่โอ้โหเชี่ยมันบังมันบัง
อุ้ย
มันบังอ่ะ
มันบังมันบังมันบัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เกรียนจังอ่ะ
โอ
เกียนจัดเกียนจัด้
เฮ้ยไกงิด
กูไหวใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย โยนดีๆดิ
สบายมากการหยิบสบายมากสบายมาก
ประมาณหลอดตรงนี้อ่ะครึ่งหลอดเข้า
เอ
เกือบ
เลยค้รึ่งหลอดอัน
ย
แล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
นี้เข้าชัวร์อันนี้เข้าชัวร์อันนี้เข้าชัวร์ไม่เข้าไปถีบ
เอ
เฮ้ยไอ้ไก่คมจัด
อสวยสวยสวย
โอเคมันต้อง
ไป
สวย
กะแรง
ไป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 
ไปขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
ไป ไปขวา
ซ้ายขวาซ้าย
ซ้ายขวาซ้าย
ไปเก็บหมาก
ขวาซ้าย
ขวาซ้าย
เก็บหมาก
ขวาซ้ายขวา
ขวาซ้าย
เก็บหมากเก็บหมากกูชอบกูชอบมา
อุ้ยมาเก็บมาเก็บมาเก็บ หมาเก็บหมากหมาเก็บหมากพวกเรา
สวยสวย
โยน
ผ่านแน่
ใจเย็นนะพี่เพชรนึกถึง
พี่เพชรสู้ๆพี่เพชรสู้ๆเงียบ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 ให้
ได้หนึ่งได้เขียวแล้ว
ดีๆเอา
ได้แดง
สมาธิให้สมาธิ
ดีๆดีๆ
ให้สมาธิ
ได้ม่วง
สวยสวย
ได้เหลือง
เจ็บนึกถึง
สวย
แม่สุดท้ายแม่สุดท้าย
พ่อที่
สวย
เก็บหมดทีเดียวทีเดียวผ่าน
ใหญ่ ช่วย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 
ไปคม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 
สวยจ้าสามหนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
อุ้ยเล่นไงอ่ะ
โหแล้วไอ้แจ๊
โถ่เอ้ยไอ้เหี้ยนี่
บลูกข่างแจ๊บปั่นลูกข่างน้อง
ให้จงกรเล่นลูกข่างไอ้
พี่แจ๊บใจเย็นใจเย็นอุ้ย พี่จะเอาให้พี่จะโชว์ไป
สวยแจ๊บ
เฮ้ยทำไมกูมันไม่เอาไหนอย่างนี้วะ
แจ๊บใช้มือขวาใช้มือขวาพี่เป็นฟอนต์แมนพี่เป็น
เบียร์จัด
ใจเย็นใจเย็น
ฟอนต์แมนไม่ได้ใช้มือซ้ายโยนไอ้สัตว์
มึงเป็นฟอนต์แมนเหรอแจ๊บเป็นมึงเบียร์เป็นฟอนต์แมนเหรอ
ไม่เลย
มึงจะได้ตายก่อนเทพอ่ะไอ้แจ๊บ
เอ้ย
ใจเย็น
มึงจะได้ตายก่อนเทพมึงเล่นดีๆอ่ะ
เฮ้ย พี่แจ๊บสุดยอดพี่แจ๊บขอโทษพี่แจ๊บขอโทษ
ไอ้เจ๊โยนเกมให้พี่หน่อยดิน้องพี่ไม่อยากแจกตังค์ว่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งโอ้โหโยนเกม
เอออย่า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 
ระดับผมพี่นักบอลเก่าไอ้เฮโรนัลดินโญ่
อาดินโญ่ว่ะ
ที่เล่นไงวะผมไม่เคยเล่นเล่นไงวะ
เตะตะกร้อยาหมาเตะตะกร้อ
ดอก 5ที
เอาเล่นไงอะ
แอะ หมาไหมครับแอะหมาไหมครับ
โอ้ยเชี่ย
ไอ้แป๊บนึงมัน
หมาไหมครับคาดหวังเปงอ่ะ
อ๋อเลี้ยงเป็นสตาร์ดิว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 โอ้โห easy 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 เอ
เราชนะ
เอ
อัดพิมพ์บอกว่า
ชนะไปแล้ว
เอ
สวยสวยรอดหมดรอดหมดมีใครตายไหม
เฮ้หนึ่งสองหนึ่งสองสอง
สอง
เกมนี้ไม่น่ามีเอ้ย
มึงฝันนะ
เอง
มีไอโรนัลโดดอกไอโรนัลโดดอกมีโรนัลโดด้วย
มึงจะ
โอ้โหเอ้ย
นะมึง
พิมพ์
5,000
เฮ้ยมันพลาด
5,000
พลาดมันพลาด
รัวๆเลย
5,000
เว้ยเฮ้ยมันพลาด
ชิบหาย 5,000
5,000
มีโอกาสอยู่
5,000 5,000
5,000
มีโอกาสอยู่
5,000
พี่เพชรปล่อยมัน
พลาดอีกแล้ว
5,000
เงินเปลี่ยนคนว่ะทุกคนเงิน
5,000
พลาด
5,000
เปลี่ยนคน
กู
ไอ้มันกดดันมากแต่ว่าทีม
5,000 พี่เพชร 5,000
PMA มากทุกคนให้กำลังใจดีสุดไม่มีใครกดดันเรียบร้อยครับ
พี่เพชรพี่เพชรพี่เพชร 5,000 5,000
เรียบร้อยครับ อีก4คนน่าจะนโมรอแล้วครับผม
พัน
พลาดรัวๆ
5,000
เฮีย 5,000 5,000 5,000
5,000 5,000
แล้วผี
5,000
5,000 5,000
2 2 2 ขอร้องชีวิตแล้ว2 2 2กูท้องอยู่กู
5,000 5,000
กูลูกมาเล่นแทน
มีลูกมึงช่วยเตะให้บาทที
ลูกมาเล่นแทน
บร
ลูกมันยังไม่เกิด
พี่
5,000
ลูกมันยังไม่เกิด
ชาย
5,000 5,000 5,000 5,000
5,000 5,000
5,000 กู
5,000
เอาเฮ้ยมัน
อ่ะ
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้
เฮียมันรอด
เว้ย
เอาไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทัน
เวลาหมดเวลาหมด
เรียบร้อย
หนีหมด
หมดดงไอ้พยายามเอาชีวิตรอด
เรียบร้อย
วิ่งหนีวิ่งหนี
ตาย
5,000กูสวยเว้ยู
5,000ก สวยเว้ยสวยเว้ยพี่เอส
ไปดีไปดี
เงินรางวัลเท่าไหร่แล้ววะ
เนี่ยโอ้
26,000แล้ว
26,000เชี่ย
16,000
คนละอะไรอ่ะ
ถ้ามึงอยู่ตอนนี้มึงได้คนละ6,000 กว่าแล้วนะ
วิพอแล้วจ้า6,000พอแล้วจริงพอแล้ว
เฮ้ย 6,000 กว่าแล้วนะ
พี่ฟังนะ
สีแดงสีแดง
พี่ฟังนะพี่ฟัง
6,000
สีแดง
นะพี่แจ๊บ
กว่าแล้วนะ
สีแดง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 
พี่ฟังนะพี่แจ๊บ
สีแดงมา
เกมเดียวเท่านั้น
พี่ฟังนะพี่แจ๊บ
สีแดงมา
6,000มันช่างห่างไกลจาก50,000
โอ้ย
โอ้ยไอ้แก้วเฮ้ยหยุดดิ
บ้านกันเถอะ อายุด
โอ้โ
มีแต่คนโลภ
ี
หไอ้ควายเอ้ย
เลยมีแต่คนโลภเลยต้องกี่ถึงวะยังมาถึงจะสูบฉีดไอ้เหี้ย
เพชรกลัวเราแม่งกลัวเราอดด่านสุดท้ายนี่แหละไอ้เหี้ย
อะดรีนาลีนพุ่งปีแล้วไปแล้วจื้อ ที่แค่ผมแบบเป็น
ดี
เราจะตายกันหมดไอ้
คนที่เลือกไปต่อ 50,000 50,000
โอ้โหคิดดูโอ
JR มึงไม่ได้ดูในหนังเหรอวะ
50,000 50,000
สุดท้ายพวกโลภก็ไม่ได้ตังค์สักคน
50,000วิพี่กายจำ
เออ
เฮ้ย
ล้มจำล้ม
เราไม่เคยเล่นด่านนี้ด่านโดดเชือกไอ้
ไม่ทันใหม่เหรอ หนดเชือก
เหมือนในหนังเลยทุกคนเฮ้ยใช่ด้วยด่านโดด
โอ้
อุ้ย
เชือก
โห
ดันกระโดดเชือก
เหมือนในหนัง
เฮ้ยอย่าทำ
เว้ย
กูคิวแรกกูคิว
เขาดีอ่ะ
อย่ามาได้ลงนะ
แรก
จ้า
เฮ้ยพวกมึงเบียวเหรอเอ้ยเริ่มแล้ว
เฮ้ยไอ้กาย
จ้ารอแจ๊บอยู่ตรงนี้นะแล้วแจ๊บข้ามไป
ระวัง
ไอ้นี่เบียวไอ้นี่เบียว
ได้แล้วเดี๋ยวแจ๊บกลับมาช่วย
ไอ้นี่เบียวไอ้นี่เบียวไอ้เจ้าไงแจวเบียวจัด
แล้วแจ๊บข้ามไปได้แล้วเดี๋ยวแจ๊บกลับมาช่วย
อุ้ยตกเลยมันตกมันตกจริง
ให้แป๊บข้ามไปไอ้เหี้ยให้กูรอสแจ๊บให้กูคานข้ามไปดีกว่า
เฮ้ยกายหงิด
มาเด้ ไม่ยากนี่เอ้าง่ายๆเอ้ยง่ายๆเลยชิวๆเลยว่ะน้องชิวๆเลยว่ะ
กายหงิดไม่กล้าโดด
ระดับ pro player
กูไม่กล้าโดด
ระดับ pro player
พี่กายพี่กาย
กายหงิดกูไม่กล้าโดด
ระดับ pro player
พี่กายพี่ห้ามตกนะอุ้ยมีคนตกลงไปพี่กายคอหักเลยพี่กายมันตกไปคอหักเลย
ระดับ pro player พี่ชิวๆเลยน้องพี่ชิวๆเลยพี่ยืนขวางเลยพี่ยืนขวางเลย
กายหงิดกูไม่กล้าโดด กายหงิดกูไม่กล้าโดด
โดดมากูยืนขวางเรียบร้อยลูกโดนกูบังหล่นหนึ่งแล้วกูโชว์ตึงกูเต้น
มันตกลงไปแล้วตกลงไปแล้วคอหักเลยเอา
อุ้ยกู
กูเต้นกูโชว์ตึงกูเต้น
อุ้ยกูรอดแล้วกูรอดแล้วกาย
กูเต้นมาเด้กูเต้น
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
เฮ้ยมึงเต้น
กูเต้น
พี่เพชร
เลยเหรอ
กูเต้น
ไปเลยพี่เพชรไปเลยพี่เพชรไปเลยพี่
กูเต้น
ไปแล้วไป
เพชรไปเลย
ให้
แล้วไปแล้ว
ไปเลยไป เลย
mini heart
ตายหมดเลย
มาเด้แล้วกูเต้นกูเต้นกูเต้นในชีวิต
พี่กายโหดมากมันโหดมาก
เย
จริงกูเต้นในชีวิต
้ไอ้
ไป
จริงกูเต้นในชีวิตจริง
กูลองผลักไอ้แจ๊บมาลองผลัก
กูเต้นในชีวิตจริง
ไอ้แจ๊บมาลองผลักคน
กูเต้นในชีวิตจริง
มาลองผลักคน
เนี่ยมันโหดมากมันโหดมาก
กูเต้นในชีวิตจริงกูเต้นในชีวิต
โหดมากมันโหดมาก
รอแจ๊บอยู่แป๊บนึง
จริงไอ้เห็นว่าวะมันก็อยู่ใน Squid Game ประมาณนั้นแหละทุกคน
เดี๋ยวแจ๊บกลับไป
อุ้ยพี่กายเหลือแค่เราสองคนเหลือแค่เราสองคนพี่
มาเด้ มาเด้กู squat กู squat อยู่กูออกกำลังกายกู squat
ไอ้เหี้ยเอามันง่ายจังวะโคตรง่ายศัตรูไกลกิจโชว์ของหน่อยศัตรูไกลกิจโชว์ของหน่อยเอ๊ะเอ๊ะ
squat จริง squat จริง squat OC squat OC
เอ๊ะ
squat OC
ไอ้แจ้วมาเร็ว
มันจริงมันจริงมันจริง
squat OC
ขออนุญาตไปก่อนนะ
วู
ไก่หยิบมาเร็ว้
กินมาเร็วกันงี้
ไก่หยิบมาเร็วทีนี้
ขออนุญาตไปก่อนนะ
พี่ squat อยู่น้อง ขอ squat อีกทีหนึ่ง
ขออะไรเร็ว
squat อยู่
5 วิ
สควอตโอซีอีกทีนึง
ห้าสาม
ไปเลยเว้ย
สอง
เย้เย้ เย้เย้
มาเลย
เอ้ย
ประเทศ
ขออนุญาตสควอตเลยเมื่อการอยู่ใน Squid Game ก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคนประเทศไทยช่วยจัด Squid Game ตายจริงให้กูทีวะ 12,000
โอ้ยโอ้
โอ้
38,000เฮ้ยพวกมึงมันคนละเชียนหมื่นแล้วนะกูไม่อยากจ่ายเยอะพูดตรงกูขอเล่นต่อ
ไอ้ชาววงกลม
พอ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 
พอ
พี่เพชรเราหัวได้เรา
ใช่แต่กู
เจ้า
JR ใช่ไหม JR ใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมึงไม่ไปนี่กันวะ
ไปเว้ย ไปเว้ยไปเว้ย
เจ้ามึงควรพอได้แล้ว
พวกมึงทำอะไรลงไปเนี่ย ทำถูกแล้วเพราะถ้าพูดตรงๆนะถ้ากูโอนเมื่อกี้40,000เบืองตักอุ๊ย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 ผมตายจากนี้ได้ดีป่าวะแชท
ไม่พอเมื่อกี้40,000เลยนะ
มันยังห่างไกลมันคนละหมื่นเองถ้าตัดพี่ไปคนนึงอ่ะ
ไอ้แจ๊บกูเนี่ยเห็นไหม
ตัดพี่ไปคนนึงอ่ะ
คือตอนนี้มันไม่ได้ต้องการศพละพันแล้วมันต้องการตัดตัวหาไอ้
มันต้องการตัดศพละหมื่นอ่ะพี่นึกออกป่ะแล้วมันจะมีตัวหนึ่งที่มันตายง่ายๆส่วนใหญ่จะเป็นไอ้พวกตัวหัวโล้นในหนังผีอ่ะมันจะตายก่อน <laughs> รวมกลุ่ม
เต้นกัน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  เฮ้ยเราจะไม่ทิ้งกันโอเคไหม
ไม่ทิ้งกัน
ดุงดุงด้วย
มาพวกเราสี่คนจะไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้งกัน
ได้
สามคนสามคน
เฮ้ยไอ้เชี่ยสามคน
สามคน
สามคน
มาแล้ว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 เฮ้ยออกไปดิไอ้เหี้ยเอาไอ้เชี่ยชิบหายแล้ว
เกินหนึ่งเกินหนึ่ง กูออกเองกูออกเองกูออกเองพวกมึงอยู่ไปพวกมึงอยู่ไปกูออกเองพวกมึงอยู่ไปกูออกเองกูออกเอง
โอเค อุ้ยไกลหรอให้
เฮ้ยกาย
พวกมึงอยู่ไปเลย
ไกล
ไอ้กาย
กู
เว้ย
ออกมา
ออกเอง
ล็อก
สวย
ไอ้กายอย่า
ไปพวกมึงอยู่ไปพวกมึงอยู่ไป
พี่กายเอาไงพี่กายกลับมาพี่กายกลับ
เอาออกไปดิ
ไม่เป็นไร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 อยู่ไป
มาพี่กายเดี๋ยวผมไปให้ เอ้ยพี่ได้เหรอพี่รอดเหรอ
ไม่เอา
กูรอดกูรอด
ไม่เอา
ไอ้เชี่ยสวย
อยู่ไป
ไอ้เจ้า
รอดแล้วรอดแล้วไม่เขารอดแล้วเอ้ยเฮ้ย
ตายไปเหี้ยไอ้โลก
ไอ้เชี่ยไม่ตายว่ะแชท มีใครตายไหมมีใครตายไหม
แล้วไกลอ่ะ
ไม่มี
ตายแล้วว่ะ
โอเค
พี่เข้ามา
ไอ้กายไปไหนอ่ะโอ้
กูยังรอดกูยังรอดกูยังรอด
เหี้ยรอด
เฮ้ยพี่กายยังอยู่
เราเลือกกลุ่มได้ทุกคน1 หรือ 2 ไม่ดีเลยว่ะมัน
เมื่อกี้3 ไปแล้วรอบนี้4 รวมกลุ่ม
สี่สี่
เป็นตัวเลขที่หารมาพอดีกับ4 คน
มันก็ 2-2อ่ะมันก็2-2อ่ะ
เฮ้ย 4คน 4คน
อุ้ยสี่คน
อุ้ย4 คนอีก
พอดี 4
พอดีเลย
แล้วพี่ 4คนอีก
คนพอดี
คนพอดีเลย
มาเร็วมาเร็วพี่แจมมาเร็ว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 พี่กายมาเร็ว
เข้าไปเลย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 
ไกอีกเข้ามาที่
มาเร็วล็อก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 พี่กายเข้ามาเร็วล็อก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 
ล็อกล็อกล็อก
ที่หรือกูโยนเกมกูออก
ล็อกดิ
โอเคล็อกแล้วล็อกคนเดียวพอล็อกคนเดียวเอาไอ้ตาย
จังหวะ
เดือยแม่ดีเดือยแม่ดี
ไอ้แม่ตาย พี่ดูนะถ้ากายหงิดไม่เสียสละนะเราก็สภาพแบบไอ้เหี้ยนี่แหละ
เดือยแม่ดี เดือยแม่
ถ้ากายหงิดไม่เสียสละให้รอบที่แล้วเราก็สภาพแบบไม่ดูดิ
แม่แม่แม่
เรียบร้อย
แม่แม่แม่
เรียบร้อยตาย
แม่
แอ
แต่
ถ้ากายหงิดไม่เสียสละให้เราก็เป็นเหมือนหมาตัวนั้นนะไอ้เหี้ย
ใช่ไหมเสียสละชนะไม่เกิด
แกหงิดเมื่อกี้แกเสียสละพวก
กูฟอร์ทีมอยู่แล้วน้อง
อันนี้ให้คมนะอันนี้ผมให้เลยอันนี้ต้องให้เครดิตเลย
เราอ่ะ
แต่เจ็บเชื่อมันอยู่แล้ว
เอางี้พี่กายถ้าผมรอดผมแบ่งพี่ 5,000
มึงดูเกมเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดกูจะรั่ว
เอางี้พี่กายเดี๋ยวตอนผมได้ 50,000 จากพี่ผมโอนคืน 5,000
เฮ้ยเราเหลือกี่คนนับก่อนนับก่อนนับก่อน 4 5 6 7 8
สี่คน
2 2 2 2
ถ้ากูคู่กันอีก
เฮ้ย3คน
เฮ้ย
เฮ้ย3
เข้ามา
สามคน
ชิบหายแล้ว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มาแล้ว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 
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไอชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอาไง
เจอา
เฮ้ยเข้าไปดิออกไปดิไอ้เจ้าไปดิ
พี่ห้องอื่นเต็มหมดเลยห้องอื่นเต็มหมดเลย
เกิน
เฮ้ยมันมีห้องไม่เต็มมันมีห้องมันมีคนหลุดออกมาเหมือนกัน
กูเอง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 อยู่ไป
เอาพี่กายไปไหนอะ
เฮ้ยเอาไก่กิน
ข้างนอก
เอาพี่
ทันเหรอ
เป็นเศษคู่เป็นเศษคู่อ่ะ
ล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลยล็อก
ล็อกอย่าเปิด
จบแล้ว
เลยล็อกเลย
อย่าเปิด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 อย่า
มันเป็นเศษคู่
โดนปะเนี่ย
กูยอมตายกูยอมตาย
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้เสียสละอีกแล้วเหรอ
เอาพี่กายไปไหนอะ
ไอ้
เอา
เอา
พี่กายตายเหรอ
ตายแล้ว
ฮะ
เอา
เอ้า
พี่ตาย
เลย
เอา
ตัก
เอาไก่กินตายแล้วก็เลยนี่
อย่างงี้ แล้วถ้าไก่ตายก็ตัดตัวห่านไปดิจ้า
เฮ้ยอันนี้คอนเทนต์แจกโบนัสเหรออันนี้ทำไมแจกโบนัสเห
เอ อ
เอ้
รอ
ย
เฮ้ยใช่หรอใช่หรอ
อุ้ย
โอ้
พี่
40,000 หารสาม
ไอ้เหี้ย
40,000 หารสาม
ไอ้อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้เพิ่มมาอย่างนี้เงินเพิ่มเยอะจัดพี่เพชรอย่างนี้เงินเพิ่มโคตรเยอะเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจ่าพอ
ตัดเงินออกตัดเงินออก
ต่อดิต่อดิ
อย่าพูด
40,000 หารสามต่อดิ
เฮ้ย ชาววงกลมมาใครออกไปได้
มาต่อ
ต่อดิ
พี่เพชรไม่มีการหงิดไม่มีการ
ต่อดิ
เฮ้ย
จริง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 
หงิดเท่ากับเราแชมป์ไม่มีการหงิดเท่ากับเราแชมป์
เอาไอ้ยังไม่
ไม่มีการหนีเราแชมป์จริงไม่มีการ
ไม่มีการหงิดแชมป์ไม่มี
เฮ้ย
หนีเราแชมป์เว้ย
การหงิดเท่ากับเราแชมป์
ไม่มีการหนีเราแชมป์เว้ย
มึงยังเล่นต่อกันอีกเหรอ
แค่กูไปมันเหลือแค่นี้มันเหลือแค่นี้
ไอ้เหี้ยคนละหมื่นกว่าเลยนะ
ไอ้กายตายแล้วไอ้แจ๊บไอ้กายตายแล้ว
คุณมันเหลือแค่ พี่เพชรไม่มีกายหงิดไอ้เหี้ยเราตึงที่สุดแล้ว
ยังไงเราก็ได้อ่ะแจ๋วคนใดคนหนึ่งเว้ย
อันนี้ด่านกระจกอันนี้ด่านกระจกอันนี้ด่านกระจก
เอางี้พี่แจ๊บเดี๋ยวได้50,000ผมเลี้ยงตีน้อยมื้อนึงอะ
บัตรเครดิตอ่ะบัตรเครดิตอยู่ตรงหน้า
โอเคทุกคนถึงเวลาดับฝันนี่
2,000อะ
เนี่ยจะได้หมื่นไอ้เจ้า
<laughs> ฟอนต์แมนกายหงิดมาแล้ว
เอาไหมบัตรบอดี้สแลม
เนี่ย
ปืนในมือมัน
อะพี่
ไม่คน
สั่น
ส่งผมไม่ถึงอะคนโคตรน้อย
คนเนี้ย จะรอดไหมเนี่ย
ฟังกันมากกว่าพวกมึงอย่าหวังจะได้แดกสักบาท
เลย ก็ไม่รู้ว่าใครจะมากับแม่กูว่าฆ่าแม่ทั้งคู่อะมาดิ
โอ้ยเหี้ย
มาดิ ตัวไหนอะตัวไหนมาด้วยกันอะ
โค ตรเหี้ย พวกมึงกูฝากด้วยน้องอุ้ยเราเลือกกระจกได้
ไอ้เป็นผีก็เงียบๆหน่อยนะ
ไม่จ้ามึง
ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วงพี่กายไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมเอาให้
ผมให้เลือกกระจกไม่ดีผมเลือกซ้ายซ้ายรัวเลยซ้ายรัวเลยแชท
ยังไงก็แจกอ่ะไงมันก็พวกมึงก็ต้องแจก
ขวาผ่านตลอด
ผมพูดไปแล้วพี่กาย
อ่ะ
ทาง
ผมพูดไปแล้ว
ธรรมชาติคนมันจะไปซ้ายเพราะขวาร้ายซ้ายดีอ่ะก็กูอยากรู้เหมือนกันว่าใครจะได้เงินรางวัลเยอะสุดจริงๆอ่ะพวกมึงควรหยุดเว้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าด่านสุดท้ายมันตะลุมบอลเป็นเกมปลาหมึกไอ้สุดท้ายมึงก็ต้องฆ่า
ถ้าผมได้ 50,000 ผมโอนคืน 5,000 ทัน พี่เอามา
ไม่สนกูไม่สน
กันมึงควรพอแล้วเอาเงินแค่นั้นเว้ย อุ้ย
โอ้ย
เอาเหี้ย
อุ้ย
ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
ตายไปแล้วตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
อุ้ย
โดนตาย
อุ้ยอุ้ย
เนี่ยเดี๋ยวจบหน่อยนะแล้วหยุดเลยป่ะโอเคป่ะแจ๊บแจ๋ว
จบตอนนี้หยุดตอนนี้หยุดโอเคโอเคโอเค
โอเคเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มัน
เรียบร้อยหล่น
20 วิ20 วิ20 วิ
เฮ้ยเหลือเราสองคนว่าจ้ามึงโดดก่อนดิ
แจ๊บโดดไปดิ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 
มึงก็โดดดิ
มึงเป็นผู้เล่นอ่ะมึงเป็นคนเล่นอ่ะมึงเป็นคน
ไปดิ พี่โดดไปดิ
ไปดิไอ้แจ๊บไปซ้ายดิ
เริ่มมึงอะโดดก่อนโดดดีโดดดีเดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอกจ้า
มึงก็โดดเซมึงก็โดดเซ
ไป
ไปแล้วไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
กูไปแล้วไปแล้ว
2 วิ
ไปแล้ว
เอาไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเอาไอ้
โอ้โห
<laughs> ควายไอ้ควาย
แล้วใครบอกตายวะ
เอา เอา
เรียบร้อยไม่มีใครได้เกมจบแล้วเสียใจด้วย
เอาอะไรอ่ะ
ไม่มีใครได้เงินรางวัล
หมด
ฮะ
ไม่มีผู้ชนะนี่แหละสุดท้ายเป็นไงโลภ
กูบอกแล้วให้เอาตั้งแต่เมื่อกี้
โอ้ยแค่คนละ 2,000อ่ะคนละ
ไม่มึงไม่หยุดเองกูอะ
มึงก็ไม่โดดอ่
2,000 อ่ะพี่แจ๊บ
กูนึก
ะ
เงินฟรีๆอ่ะคนละ2,000 น่ะ
ว่ากูต้องจ่ายแล้วนะ คือกูไม่อยู่ในเกมแล้วนะพวกมึงยังไอ้นี่กันอีกเหรอ
กูแม่ง กูหยุดตั้งแต่สอง
ก็มันมีหมามันโลภอ่ะหมามันโลภ
อันแล้ว
เก็บเลย
ไม่มึงจะโลภทำไมวะ
เสียดายว่ะ
โอ
ผมพูดตรงๆเลยแล้วกันนะทุกคน
้มันเงินฟรีพี่มันเงินฟรีอ่ะเงินฟรีด้วย skill play อ่ะแต่ไม่มีไง
ดีครับเป็นฉากจบที่ก็ดีตายหมดเพราะเห็นกันตัวกันหมดแต่ว่า
ดีอะไรวะ
ผม ก็กูไม่ต้องเสียเงินไงผมเสียดายอีกฉากจบหนึ่งว่ะไอ้คือผมจะออกไปยิงพวกมันได้เพราะผมเป็นฟอนต์แมน เสือกตายเขากันหมดไอ้
อ้าว โอ้
เสียดาย
ฮะ
แล้วทุเรศนะเว้ยเหี้ยแกล้งทำมันเสียสละไอ้สัตว์ดูดิ
ฟอนแมนอะไร โอ้โหเป็นฟอนแมน
อ๋อกูว่าแล้วไอ้เหี้ยทำไมเสียสละไปตาย
ไอ้เหี้ย
กูเติม 2,500 Robux กูกะมาแกล้งพวกมึงไอ้เอ้ยเสือกโง่ตายถังกระจกกันหมด
ผมน้ำหน้าผมน้ำหน้า เอาไปดิ
ไม่จ้าถ้ามึงหยุดตั้งแต่บานเมื่อกี้มึงก็ได้เงินหมื่นกันไปแล้วคนละหมื่นอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
มันเงินฟรีมันเงินฟรีพี่
บทเรียนในหนังมันก็มีให้เห็นใน
เออ
เอ้ยพวกมึงเข้ามาได้กูอยากลองเล่น front man หรอกกูไม่ได้เล่นเมื่อกี้เสียดายชิบหายพวกมึงเสือกตายไอ้เหี้ยกูกะทำเหมือนในหนังเลยกูจะมาเฉลยว่ากูเอง
ไอ้เหี้ย
front man แล้วยิงมึงป้างไอ้เสือกโง่ตายหลังกระจกเสียดายชิบหาย
ถ้ามึงไม่โลภแบบไอ้เศรษฐีหมื่นล้านนะมึงก็ได้เงินไปแล้ว
กายหงิดไม่อยู่เป็นใครใครก็เลือกต้องเลือกพี่ผมบอกให้
แต่สุดท้ายพวกมึงก็เห็นแก่ตัวไงก็ไม่มีใครได้โคตรฮาเหี้ยเนี่ย
เออ
front man เฟียวเว้ยแม่งเลือกได้ว่าเป็น front man ที่แบบ spy ไปอยู่กับผู้เล่นหรือ front man ที่แบบเป็น front man เลยกูไม่ได้ใช้ปืน front man เลยเสียดายจัดหน้าเนี้ยคือพวกมึงอยู่หน้าอะไรหน้าเลือกด่านกันปะใช่ปะ
ใช่
เออ
กูอยู่ห้อง front man เตรียมเกมอะตอนเนี้ย
เย้ ไอ้เหี้ย
เออ
เนี่ยอยากเห็นเลยว่ะเนี่ยทำไม
ไอพี่ตานี้ผ่านชัวร์เอาใหม่ได้ป่ะพี่กายตานี้เอาใหม่ได้ป่ะตอนนี้10,000ได้ป่ะ
ไม่เป็นตานี้ เออตอนนี้แม่งมีคนส่องแล้ว
ตอนนี้ 10,000ได้ไหม
พวกมึงรู้แล้วว่าดิกูเป็น spy อะ
ตอนนี้เอาใหม่
เนี่ยกูเลือกกลุ่มได้เนี่ยเสียดายทุกคนถ้าผมแบบยอมตายไวตั้งแต่ด่านแรกๆอ่ะผมจะได้เล่นห้องเนี้ยแบบด้วยการเป็น front man อ่ะแต่ก็ไม่นึกว่าจะตายหลังกระจกกันไง
เย้
รอบขำขันครับใครจะแชมป์เนี่ยผมเสียดายมากทุกคนภาพในหัวผมคือผมอยากแบบอยากมาเฉลยอ่ะไอ้เหี้ยใครจะ
เดี๋ยวเอาลงเอาตรงนี้
งั้นชนะอยู่แล้วงั้นชนะอยู่แล้วแหละงั้นชนะอยู่แล้วแหละถ้างั้น
เก่งสุดครับ ต่อยรัวๆ
เฮ้ยจ่าโดน
ไอ้แจวไอ้แจวเนี่ยแล้วกูเดินมา
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้แจวเนี่ยทุกคนแล้วบอกว่าไอ้ผู้เล่น 126
เฮ้ย พี่จะมาหาผมทำไมอ่ะพี่จะมาผมทำเอ้ย
นี่ฉันเองตายเนี่ยผมอยากได้ฉากนี้ชิบหายแล้วกูก็เก็บใส่
โอ๊ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ห่อเนี่ยไอ้ คือตอนเฉลย
พี่ไม่ยอมไม่ยอม
หาเสียดายนะไอ้แม่งดันตายหลังกระจกกัน
อ
ตายหนึ่ง
บังเนี่ยตายนัดเดียวเลย front man เนี่ยเหลือไอ้เหยากับทางบ้านไอ้มันเต้นโชว์มึงว่ะไอ้เหยาเอามันโยน
นี่ไง นี่ไงแล้วกูชนะควายเอ้ยถ้ารอดกระจกไปให้กูชนะแล้วเนี่ย
โอ้พี่เบสผมบอกแล้วไอ้เหี้ยคือแม่งการันตีเห็นป้าผมบอกแล้วคือไม่มีกายหงิดอ่ะไม่มีกายหงิดยังไงเราก็แชมป์เว้ยพี่แจ๊คเห็นปะล่ะ
นั่นแหละทุกคน ผมเสียดายเว้ย ถ้าเกิดได้ช็อตแบบเมื่อกี้ตอนมาเฉลยอะว่ากูเนี่ยแหละ
จริง
front man
เย้เค
ไอ้แจ๊บปังไอ้เหี้ยเสียดายเสือกโง่ตายหลังกระจกกันฝากกดไลค์ครับทุกคน
อ่า
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมพวกผมทำเป็นไม่รู้อ่ะ50,000อีกรอบอ่ะ
เซ็ง
<laughs>